สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของแนวทางการดำเนินงานตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูในส่วนของคุณสมบัติ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพค่ะ ข้อหนึ่ง มีสัญชาติไทย ตามระเบียบใหม่นะจ๊ะ มีสัญชาติไทย ข้อสอง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อสาม มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อที่สี่ เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนด ทั้งนี้ ทั้งนี้นะคะค่ะคณะกรรมการ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติค่ะซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณากำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามข้อที่หกวงเล็บสี่ค่ะดังนั้นในระหว่าง ดังนั้นในระหว่างที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังมิได้ยังมิได้กำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุดังกล่าวค่ะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช้คุณสมบัติผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพางก่อนนะคะค่ะมาดูระเบียบของทางระเบียบเดิมค่ะที่เป็นคุณสมบัติในระหว่างรอคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆค่ะระเบียบเดิมใช้ระเบียบเดิมไปพางก่อนในข้อที่สี่ค่ะก็คือ ต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แก่ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันค่ะผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะผู้ที่ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำหรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำยกเว้นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นตามมติคณะรัฐมนตรีก็คือมติครม.นะคะค่ะก็เป็นประเด็นหลายอย่างค่ะในช่วงนี้ในช่วงนี้ระเบียบใหม่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผลบังคับใช้นะคะซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันมาแล้วในคุณสมบัติข้อที่สี่ ข้อที่สี่ในระหว่างรอคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติพิจารณากำหนดคุณสมบัติค่ะของผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็จะใช้ระเบียบเดิมของเอ่อระเบียบว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมไปพางก่อนค่ะก็คงจะชัดเจนค่ะสำหรับหลายๆท่านสอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าเอ๊ะเราเข้ามาสู่ในส่วนของเอ่อคุณสมบัติใหม่เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพหรือยังค่ะช่วงนี้ค่ะในระหว่างรอในระหว่างเราก็คงจะใช้ระเบียบเดิมไปพางก่อนนะคะค่ะก็สำหรับท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะก็ผ่านคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยหรือจะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะผอ.น้อยยินดีค่ะตอบทุกคำถามหากคำถามไหนที่ยังสงสัยในเรื่องของคำตอบค่ะก็จะขอประสานส่วนงานที่เกี่ยวข้องแล้วนำมาตอบให้กับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกทุกท่านนะคะค่ะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ